นะคะ หมูผัดนะคะ ก็ผัดค่ะ ผัดให้มันสุกนะคะ พอสุก รวนค่ะ จะไม่ได้ทำผัดกะเพรานะคะ ไม่ทำผัดกะเพราค่ะ จากนั้นก็ เหยาะน้ำปลาลงไป พอประมาณนะคะ แล้วก็ ใส่ผงนัวลงไปหน่อยหนึ่ง อุ้ยนี่แหละค่ะ มันจะได้นัวนัว เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บนะคะ อืม มีน้ำฉ่ำๆค่ะ เลิศ เลิศนะคะ ทำแบบนี้เพราะว่า ชอบกินแบบนี้ค่ะ จืดๆ อร่อยดี แล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำมันอะ ขยำข้าวให้น้องได้ด้วย น้องจิ๋วกับโอเล่ค่ะ แค่นี้พอดีค่ะ กำลังดี กำลังน่าอร่อย ไว้กินกับน้องจิ๋วกับน้องโอเล่นะคะ ทีนี้ก็เอา ใส่จานค่ะ ใส่จาน โอเค ว้าว น่ากินสุดๆเลยค่ะทุกคน เป็นไง ว้าว นะคะ เสร็จแล้วนี่ หมูรวนเค็มของเรานะคะ นี่ เสร็จแล้วจ้า เห็นไหมคะ หมูไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องใส่ค่ะ เดี๋ยวมันก็มีออกมาเองนะคะ ใส่น้ำปลา ให้หอมอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนิดนึง เห็นไหมคะ ก็จะมีน้ำคลุกคลิกเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น่ากินค่ะ อร่อย กินกับข้าวร้อนๆนะคะ สุดๆแล้วค่ะเนี่ย ดูดิคะ ว้าว กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์โสรยานะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ถ้ารักกันก็กดติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ หมูรวนเค็มค่ะ ขอบคุณค่ะ